มาเชล เดอไซญี่ชี้สไตล์ของคีลิยัน เอ็มบัปเป้ไม่เหมาะเล่นให้ทัพเรือใบสีฟ้า แมนเชสเตอร์ซิตี้ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิ้งค์ดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันหรือใครอยากติดตามข่าวสารก่อนหน้านี้ก็กดที่ตัวไอมุมขวาบนได้เลยค่ะ มาเชล เดอไซญี่ตำนานแนวรับเลือดเฟรนช์ออกมาแสดงความคิดเห็นว่ายอดแข้งของปารีสแซงต์แชร์กแมงมีสไตล์การเล่นที่ไม่เหมาะกับการลงเล่นให้กับทัพเรือใบสีฟ้ายอดสโมสรแห่งเมืองแมนเชสเตอร์ คีลิยัน เอ็มบัปเป้เป็นแข้งที่ถูกจับตามองจากทั่วทุกมุมโลกในวงการลูกหนังโดยเขาได้โชว์ฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นสโมสรแจ้งเกิดแรกๆของเขาอย่างโมนาโกหรือจะเป็นต้นสังกัดปัจจุบันของเขาอย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงรวมถึงการรับใช้ทีมชาติอย่างทัพตราไก่ทีมชาติฝรั่งเศสเขาก็มีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมหลังเขาเคยคว้าแชมป์โลกกับทัพตราไก่มาแล้วหนึ่งครั้งและพาทีมชาติฝรั่งเศสเข้าชิงในศึกฟุตบอลโลกรอบล่าสุดนี้แม้เขาจะพลาดท่าแพ้ให้กับอาร์เจนตินาแต่หลายคนที่ได้ดูฟอร์มของเขาในเกมวันนั้นก็ต้องบอกเลยว่าทางด้านคีลิยัน เอ็มบัปเป้นี่แหละที่เป็นตัวแบกทีมชาติฝรั่งเศสของจริงโดยเกมวันนั้นทัพตราไก่มีรูปเกมที่เป็นรองทัพฟ้าขาวอย่างเห็นได้ชัดจนเอ็มบัปเป้นี่แหละที่แผลงฤทธิ์เปลี่ยนรูปเกมจากหลังมือเป็นหน้ามือจนเกือบพาทีมชาติบ้านเกิดคว้าโทฟี่แชมป์โลกอีกสมัยมาครองได้แต่ก็ทำไม่สำเร็จก่อนจะเข้าไปดวลจุดโทษและแพ้ทีมชาติอาร์เจนตินาไปในท้ายที่สุดด้วยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ทำให้เขามีข่าวกับยอดทีมชั้นนำจากทั่วยุโรปว่าต้องการคว้าแข้งจอมลากเลื้อยสายเลือดเฟรนช์รายนี้ไปร่วมทัพและหนึ่งในนั้นก็คือยอดทีมเงินถังจากเมืองผู้ดีอย่างทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ต้องการตัวเอ็มบัปเป้ไปล่าตาข่ายให้กับทีมโดยอดีตแข้งตำนานหลายรายก็ต่างมองไปในทางเดียวกันว่าถ้าคีลิยัน เอ็มบัปเป้ไปค้าแข้งกับทัพเรือใบเขาจะไปได้สวยกับยอดทีมจากเมืองผู้ดีอย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามทางด้านมาเชล เดอไซญี่อดีตแนวรับทีมชาติฝรั่งเศสกลับมองว่าตำนานหลายคนอาจจะมองว่าความสามารถระดับเอ็มบัปเป้จะไปได้สวยแน่หากเขาย้ายไปร่วมทัพแมนซิตี้แต่สำหรับผมแล้วเขาไม่ใช่นักเตะที่ต้องเล่นกับทีมที่เล่นกันเป็นระบบมากจนเกินไปเขาเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงการดวล1ต่อ1แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะหยุดเขาหากเขาต้องย้ายไปร่วมทัพแมนซิตี้ผมว่าเขาเอาความสามารถของเขาไปทิ้งเปล่าๆใครคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิ้งค์ดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันขอบคุณค่ะ